ครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะแนะนำอาหารเเมนูของเราวันนี้ก็คือหมกปลานิลครับท่านผู้ชม เราจะมาดูกันเลยครับว่าทำกันอย่างไรหมกปลานิลวิธีการทำก็จะใช้ใบตองห่อครับท่านผู้ชม นะมีผักรองพื้นเป็นผักกาดขาวปลานิลหนึ่งตัวตัวใหญ่ๆแล้วหั่นเป็นชิ้นๆครับแล้วมีพริกแกงคั่ว พริกและกะทิแล้วก็ในส่วนของใบมะกรูดนะครับในส่วนของตะไคร้ นะครับข่า แล้วก็ไข่ไก่ครับที่ขาดไม่ได้เดี๋ยวเราจะทำให้ท่านดูครับว่าหมกกันยังไงหมกปลานิลครับท่านผู้ชม ครับเมนูไม่ยากครับท่านผู้ชมทำกันเลยครับนะขั้นตอนแรกนะครับท่านผู้ชม เราจะต้องเอ่อ เอาพื้นที่ตรงนี้ออกก่อนท่านผู้ชมครับนี่แล้วเสร็จแล้วเอาชามขึ้นมานี่ครับ ขั้นตอนแรกก็คือ เอาในส่วนของพริกแกงคั่วครับท่านผู้ชม พริกแกงคั่วเอามาใส่ ตรงนี้ใส่ลงไปเลยครับท่านผู้ชม นะครับเอาพอประมาณ ไม่เผ็ดมาก ครับ หลังจากนั้น นะครับนำกะทินะครับ นำกะทิ ครับ ครับ กะทิมาใส่ ครับกะทิมาใส่คนครับ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นำไข่ไก่ครับท่านผู้ชม ครับไข่ไก่มาใส่นะครับตี ตีลงไปนี่ครับ ครับ ช่วงนี้เราจะปรุงเลยนะครับ เราจะปรุงนะครับปรุงรสลงไปเลย เพื่อความเชื่อมั่นใส่น้ำตาลลงไปครับ ตามด้วยในส่วนของ น้ำปลาครับท่านผู้ชม ครับ ครับน้ำปลา นะครับ เราก็จะตามด้วยในส่วนของเอ่อตะไคร้ หั่นลงไปครับเป็นแว่นๆนะครับ ตะไคร้ ใส่ลงไปเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็พริก หั่นครึ่งเม็ดใส่ครับเพิ่มความเผ็ดลงไปอีก นี่ครับ แค่นี้ครับ ครับตามด้วยในส่วนของข่าเพื่อเพิ่มความหอมสักนิดนึง ครับข่าครับ เพิ่มความหอมครับท่านผู้ชมนะ ครับหลังจากนั้นให้เอาปลานะครับ ลงไปคลุกเคล้ากันก่อน นะครับเอาปลาเนี่ยลงไปคลุกเคล้ากันเลย นะครับคลุกเคล้าไว้ ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเราก็จะได้ในส่วนของหมก หลังจากนั้นครับท่านผู้ชม นะครับเราก็จะมา จัดการในส่วนของนะครับ ที่ห่อนะครับ นี่ครับเป็นตัว ที่เราจะทำวันนี้นี่ครับหมกใช้ใบตองครับท่านผู้ชม ก็นำ ตรงนี้มาครับ เอามาลองไว้นะครับ ลองไว้ครับท่านผู้ชม ครับตามด้วยในส่วนของใบ ชะพูใส่ลงไปเลยครับใบชะพู นะฮะ ปิดด้วยในส่วนของ ผักกาดขาวหลังจากนั้นครับท่านผู้ชม ให้นำปลานะครับ ที่เราพร้อมเอามาลองพื้นตรงนี้ครับท่านผู้ชม นะครับปลา ครับเอามาลองพื้นไว้ ครับ เอาตัวนี้ราดนะครับราดเลย ครับราดลงไปเลยท่านผู้ชมครับ ราดเสร็จปุ๊บตอนนี้นะครับ เอาใบมะกรูดครับท่านผู้ชม ใบมะกรูดนะครับเด็ดเราไว้ข้างบนครับท่านผู้ชม นี่ครับใบมะกรูด เด็ดไว้ข้างบนเสร็จแล้วรากผักชีครับท่านผู้ชม ใส่ลงไปเลยครับท่านผู้ชม ใส่ครับรากผักชี ใส่ไปเลยนะครับ ครับใบโหระพาครับท่านผู้ชม โปะไว้ด้านบนนี่ครับ พร้อมพริกนะครับ โปะไว้ตรงนี้ครับท่านผู้ชมแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม ก็จะเสร็จหลังจากนั้น ให้นำมาลวก รวบครับ เอามารวบแล้วห่อเลยครับท่านผู้ชม นำใบตองนะครับมาห่อหุ้มไว้ แล้วครับนี่ครับ มาห่อหุ้ม ครับ ครับใบตองมาห่อหุ้มแล้วเสร็จแล้วห่อครับท่านผู้ชม ห่อเข้าไปเลยนะครับ ในช่วงที่ห่อนี้ให้ผูกครับ ผูกให้แน่นเลยท่านผู้ชม ผูกทั้งสองด้านแล้วก็รวบขึ้นมานะครับ พอหลังจากรวบไปข้างนี้เสร็จแล้ว ให้ตวัดตัวนี้ขึ้นมาครับท่านผู้ชม ครับ หลังจากที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยให้แต่งครับแต่งใบตองเลยอันไหนที่ไม่โอเคไม่สวยงามเอาออกให้หมดครับท่านผู้ชม เราก็จะได้ครับห่อ นะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับ หลังจากนั้นท่านผู้ชมครับเราเตรียมที่จะเอาไปนึ่งเลย นะครับท่านผู้ชมครับ เอามานึ่งในนี้ครับท่านผู้ชม นะก็คือรอน้ำร้อนร้อนแล้วเราก็ จะนำนะครับ ตัวนี้เลยครับเอามาวางไว้ตรงนี้นี่ครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาเลยครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็จะได้เมนูหมกปลานิล นะครับก็คือหอหมกดีๆนี่เองแหละครับท่านผู้ชม นะครับหรือหมกปลานิลนี่เอง ทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้านาทีเดี๋ยวเราจะมาดูว่าหมกปลานิลของเราไปถึงไหนละ ท่านผู้ชมครับ นะฮะเรา มาได้สิบห้านาทีแล้วนะครับใบตองเริ่มสุกแล้วท่านผู้ชมครับ นะครับทิ้งอีกไปประมาณสักสิบนาทีเราก็จะนำขึ้นมานะครับจัดจานได้เลยท่านผู้ชมครับ กับหมกปลานิลวันนี้นะครับตอนนี้เรามาดูกันนะครับท่านผู้ชม อีกสักพักเราจะมาดูกันว่านะครับมันจะหน้าตาเป็นอย่างไร ครับหมกปลานิลแบบห่อใบตองครับท่านผู้ชม นึ่งเลยนึ่งในซึ้งไฟฟ้าครับท่านผู้ชมครับ เมนูของเราวันนี้นำเสนอหมกปลานิลครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้หมกปลานิลของเรา สุกแล้วครับท่านผู้ชมหอมที่กลิ่นใบตองเลยครับท่านผู้ชม นะครับเราจะตักขึ้นมา เสิร์ฟครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้หมกปลานิลของเราตักขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมครับ เราก็จะมาดูวิธีการแกะเราจะแกะดูว่าเนื้อเป็นยังไงมั่ง เนื้ออร่อยไหมครับหมกปลานิลครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ครับโอเค นี่ครับ กลิ่นก็เริ่มโชยเลยครับท่านผู้ชมเริ่มหอมแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ เราจะมาดูกันครับท่านผู้ชมครับ หมกปลานิลครับ เราจะค่อยๆ เปิดนะครับ โอ้โห เป็นยังไงครับ นะฮะตอนนี้เราจะเริ่มชิมกันก่อน ชิมในส่วนของรสชาติก่อนครับท่านผู้ชม อืม ครับท่านผู้ชมครับ หมกปลานิลครับท่านผู้ชมครับ รสชาติอร่อยอร่อยครับท่านผู้ชม นะครับ ปลาตัวใหญ่ๆครับปลานิลครับตอนนี้เมนูของเราหมกปลานิลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้หมกปลานิลของเราก็เสร็จแล้วนะครับทานกับน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มแจ่ว กึ่งซีฟู้ดครับท่านผู้ชม นะครับจะอร่อยเด็ดเลยครับ ท่านผู้ชมครับเมนูนี้หากใครชมแล้วนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับอยากจะให้ผมทำเมนูอาหารอะไร นะครับวันนี้นะฮะเราจะทำหมกปลานิลที่ท่านชมครับนี่ครับปลานิลตัวใหญ่ๆนะครับแบ่งเป็นซีกนะครับท่านผู้ชม นะครับ เราไม่ได้กินเผ็ดมากถึงไม่ได้ใส่พริกโชว์มันเลยไม่แดง ลักษณะเป็นหมกปลานิลธรรมดาครับท่านผู้ชม นะครับกินไม่จัดครับท่านผู้ชม ครับโอเคครับต้องกราบขอบคุณมากที่รับชมคลิปของผมนะหากใครชมคลิปแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับให้ผมทำอาหารอะไร นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับกราบขอบพระคุณมากครับ